สวัสดีค่ะ จะรบกวนให้จองบริการที่ปันปุริเวลเนสหน่อยค่ะ สองท่านค่ะ จะเข้าไปใช้บริการประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์ปอไหมว่าเขาเป็นวันเกิดนาง จะพานางมาแช่ออนเซ็นแบบผ่อนคลายสุดพิเศษ แต่ว่าไม่บอกหรอกเซอร์ไพรส์
อ้าวแล้วเมื่อกี้เตยโทรหาใครอ่ะ
อ๋อ เป็นบริการเลขาส่วนตัวเมืองไทย Smile Secretary ค่ะ สำหรับสมาชิกเมืองไทยสม l คลับนะคะ ใช้คะแนนสะสม สามสิบ Smile Point นะคะ ก็สามารถแลกรับสิทธิ์ใช้ได้ หนึ่ง ปีค่ะ เพียงแค่โทร หนึ่งเจ็ดหกหก กด สี่ ส่วนสมาชิกเมืองไทยสม l คลับนะคะ ระดับแพลตินัมและเพสตีจก็สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์บริการได้ฟรีนะคะ เพียงแค่กด หนึ่งเจ็ดหกหก กด ห้า ค่ะ บอกเลยว่ามีการให้บริการเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการนัดหมาย การนัดหมายด้านการแพทย์ การท่องเที่ยว การช่วยเหลือบนท้องถนนเขาให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ เห็นไหมตะเกียกก็ใช้บริการเลขาส่วนตัวจองที่ปันปุริสะดวกสบายมากๆ
โอ้โหดีมากเลยอะ
ใช่
แต่ตอนนี้ต้องไปทำผมแล้วเดี๋ยวปอไหมสงสัย
อย่าพูดเสียงดังไป เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์ อย่าพูดเสียงดังไป อย่าพูดเสียงดังไป
ไม่ตอนนี้เตยเสียงดังสุดเลยไปทำผมเลยเร็วๆเดี๋ยวเพื่อนสงสัยเร็ว
เดี๋ยวไปทำผมก่อนนะ ไปแล้วนะ พร้อมหรือยังคะ
พี่เตย พี่เตยจะแกงอะไรหนูอีกอะนี่มัดมัดตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะ
วันนี้จะพามาเซอร์ไพรส์ เปิด เปิดก่อน เปิดก่อนแกะผ้าก่อนอ่ะช่วย
โอเคเปิดก่อนนะ
เดี๋ยวแกะผ้า
เซอร์ไพรส์อะไรอะ
เดี๋ยวหัน หัน หันหลังทานทรานเซอร์ไพรส์
Happy Birthday ค่ะเพื่อน
วันนี้จะพาคุณเพื่อนมาผ่อนคลายแบบเหนือระดับ ก่อนจะเข้าไปเนี่ย สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหมล่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Smile All Day กับเมืองไทยสไมล์คลับค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนมาแบบว่าอารมณ์ผ่อนคลายแบบเหนือระดับ ต้องที่นี่เลยค่ะ ปันปุริเวลเนส ชั้น สิบสอง อาคารเกสรทาวเวอร์ค่ะ วันนี้เพื่อนจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ลดวันนี้นะ ถ้าพี่เตยอยากได้อะไรบอกปอไหมทำให้หมด ถ้าเกิดสั่งซ้ายจะไปซ้าย
ค่ะ
สั่งขวาก็จะไปขวาเลยค่ะพี่เตย ไปค่ะ ไป เร็ว อยากเห็นแล้ว
เอาไปเลยเหรอ เป็นไงคะเพื่อน
อุ้ยสวยจังเลย
เลิศไหมคะ
เลิศมาก
ค่ะ
นี่ทำไมจู่ๆวันนี้แบบเพื่อนดูเป็นสายเปย์ขนาดนี้คะ
ไหนๆก็ไหนๆจะพาเพื่อนมาเซอร์ไพรส์ทั้งทีค่ะเราไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ไม่เสียเงินอีกแล้ว
เพราะเราใช้สิทธิพิเศษของสมาชิกเมืองไทยสมายคลับ ใช้คะแนน สามร้อย Smile Point แลกรับ One Day Onsen Pass พร้อมชุดอาหารและเครื่องดื่มปันปุริ Wellness Cuisine ด้วยค่ะ
แปลว่าวันนี้ไม่เสียเงินสักบาทเดียว
อ่าใช่
เพิ่งรู้ว่าเมืองไทยสไมล์คลับเขามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยอ่ะ
นอกจากจะพาเพื่อนมาผ่อนคลายแล้วเนี่ยจะถือโอกาสนะคะ
อ่ะฮะ
พาคุณผู้ชมที่เป็นสมาชิกเมืองไทยสมายคลับมารีวิวที่นี่ด้วยค่ะ ปันปุริเวลเนสค่ะ โอ้โห
เมื่อกี้แอบถามพี่พนักงานมาแล้วเขาบอกว่าที่นี่มีถึงห้าบ่อเลยนะพี่เตย
ว่า หุยจริงดิเยอะมาก
จริง
นี่ไงบ่อโซดา
บ่อนี้ สังเกตง่ายมากคือมีฟองๆ เขาบอกว่าบ่อนี้ช่วยเปิดรูขุมขน
อ่า ค่ะ
แล้วก็กำจัดแบคทีเรียเพื่อที่จะไปบ่อต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็บ่อที่สองนะคะ
อุ้ยมีแบบ
คือบ่อ signature ของเขานะคะ เขาบอกว่าน้ำแร่อันนี้นะคะ เป็นน้ำแร่ที่ดีหนึ่งในสามนะคะ
ค่ะ
ในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาจากเมืองคุคัตสึเลยนะคะ นี่ค่ะ seasonal เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ
โอ้
คือเอามาจากน้ำแร่ที่ดีที่สุดนะคะ ตามฤดูกาลของประเทศญี่ปุ่นเขาเลยนะคะ
ค่ะ
มาจาก
ค่ะ
โนโบริเบสึนะคะ อันนี้มาจากฮอกไกโด ซึ่งบ่อนี้นะคะจะลดความปวดเมื่อยของกล้ามเนื้อด้วยที่สำคัญนะคะ
อุ้ยดีมาก
เขาลดรอยแดงจากผิว
แต่ปกตินะคะปอไหมคะที่นี่นะคะเขาจะปิดม่านนะคะ แต่วันนี้พิเศษให้กับรายการของเรา แต่ว่าเราจะไปชิลกันแล้ว พูดมาขนาดนี้
ค่ะ
ไม่ให้ดูนะคะ ปิดไปก่อนค่ะ
สำหรับ One Day Onsen Pass นะคะ สามารถเลือกรับประทานอาหารและเครื่องดื่มได้เลยนะคะที่ Wellness Bar นะคะจะเลือกอาหารได้ สอง
โห
เมนูนะคะ คือของพี่เตยนะคะ
ค่ะ
Spicy Chicken ของปอไหมค่ะคือ Chicken with Quinoa Salad นั่นเองค่ะ
โหน่ากินมาก
ชิมแล้วนะคะ อร่อยมาก ๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อร่อยมากเรายังสามารถเลือกเครื่องดื่มนะคะ ได้ สอง อย่างก็คือของคุณเนี่ยเป็น Green Detox นะคะ
อ่า
แล้วของใบเตยนะคะเป็น Watermelon Third ค่ะ ดิฉันเนี่ยขอทานอาหารให้เสร็จ แล้วก็จะนั่งชิลแบบให้อาหารย่อยแป๊บหนึ่งพออาหารย่อยแล้วเนี่ยจะเข้าไปแช่ออนเซ็นต่อค่ะ
เดี๋ยว กินเสร็จก็ต้องกลับสิ เดี๋ยวเขาก็คิดเงินเพิ่มหรอกเข้าเข้าออกออก
ไม่กลับแล้วก็ไม่เสียจ้า เพราะว่าเราใช้สิทธิพิเศษของสมาชิกเมืองไทยสมายคลับค่ะ One Day Onsen Pass ค่ะ อยู่แบบว่าไม่จำกัดเวลาค่ะ
หมายความว่า เลิศมากพี่เตยคืออยู่กั่นไปยาวๆเลย
ใช ใช่ค่ะ นอกจากคอร์สที่เราใช้วันนี้นะคะ ที่นี่ยังมีบริการเรื่องสปานะคะผลิตภัณฑ์สกินแคร์ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายนะคะ
ค่ะ อ่า
รวมถึงเครื่องหอมด้วยสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่รับชมอยู่ อยากจะมองหาว่ามีสถานที่ที่ไหนนะที่สามารถช่วยให้เราผ่อนคลายได้หนีจากมลภาวะในเมืองกรุงได้ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ปันปุริค่ะ
ใช่ค่ะ จากที่เราแช่ออนเซ็นมาทั้งวันก็เชื่อได้ว่าผ่อนคลายจริงๆ ก็ต้องขอขอบพระคุณเสื้อผ้าสวยๆวันนี้ของเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ
จากโพเมโลค่ะ ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ อ่าไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วคุณเพื่อน Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ขอบคุณค่ะชอบมากของขวัญวันเกิ ขอบคุณนะคะ
โอ้โห ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตยขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง
อ้าว
ฮัลโหลค่ะ ปอไหมค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้วันเกิดค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
แหม ผู้ชายโทรมาอวยพรวันเกิดละสิ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เดี๋ยว ไม่ใช่ผู้ชาย แต่นี่คือ
ค่ะ
Smile Secretary คือเลขาส่วนตัวเขาจะโทรมาอวยพรทุกปี
ค่ะ
น่ารักมาก
อุ้ยปอใหม่ก็ใช้เหรอ เมืองไทย Smile Secretary นี่ดีมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าเราก็ใช้บริการนี้เหมือนมีเลขาส่วนตัวมาอยู่ข้าง ๆ ตัวจริง ๆ เลยสะดวกสบายมากใช้งานง่ายด้วย
เลยนะ
คือเลิศมากนะ
ไป ไปช้อปปิ้ง
ไปสิ
คุณเปาไหมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ รับโทรศัพท์ปุ๊บ มีของขวัญปั๊บ ผู้ชายแน่ ๆ ค่ะ
ขอโทษนะคะ จากไหนคะ
จากโครงการเมืองไทย Smile Birthday ค่ะ
ว้ายหน้าแตก
ค่ะทราบว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดคุณเปาไหมก็เลยเอา
หน้าแตกหน้าแตก
ใช่ค่ะ
ของขวัญพิเศษมามอบให้คุณเปาไหมค่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ค่ะมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ใส่ใจมากเอามาให้ทุกปี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือคุณมีคนคอย take care ดีๆ แบบนี้ คือผู้ชายคือไม่ต้องเราไหมอ่ะ
เดี๋ยวมันคนละเรื่องกัน คน take care ก็ส่วนคน take care แต่อันเนี้ยเมืองไทยสมายคลับเขาดูแลอย่างเงี้ยดีอยู่แล้วทุกปีจ้ะคุณ
อุ้ยเลิศมาก
พี่เตย ไปไปช้อปปิ้งต่อหนูยังไม่ได้ของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันจากพี่เตยเลยนะคะ
อะไร
ไปนิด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 นึงนิดนึงนิดนึง